สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่แบบพิเศษมากๆอยู่ตรงหน้าเลย เป็นสคริปต์จากพอดแคสต์ตอนหนึ่งชื่อว่า กลับไปกอดเด็กคนนั้นในตัวเรา คือเนื้อหาข้างในเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่มือการเดินทาง เข้าไปในใจของตัวเองเลยครับ
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องธรรมดา แต่มันคือการออกแบบประสบการณ์ให้คนฟังได้ทบทวน แล้วก็เยียวยาความรู้สึกในวัยเด็ก หรือที่เรียกกันว่า Inner Child ทีนี้ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาสำรวจกันว่า แค่คำพูดที่เรียงกันเป็นสคริปต์เนี่ย มันสร้างการเดินทางทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งขนาดนั้นได้ยังไง
อืม
มีกลไกอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ที่สคริปต์นี้มอบให้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าแนวคิดเรื่อง Inner Child เนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากในทางจิตวิทยา แต่บ่อยครั้งมันก็ฟังดูเออจับต้องยากนิดหนึ่ง การได้มาเจาะลึกโครงสร้างแบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ศิลปะของการใช้คำพูด การสร้างจินตนาการมันทำงานกับใจคนเราได้ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประตูบานแรกเลยนะครับ คือการสร้างบรรยากาศ ในสคริปต์เนี่ยเขาไม่ได้เปิดมาแล้วบอกว่ามาแก้ปัญหากันเถอะ
อือหือ
แต่เขาเริ่มด้วยประโยคที่เรียบง่ายมากๆ อย่าง สวัสดีนะ แล้วตามด้วยขอบคุณที่เลือกใช้เวลานี้อยู่กับตัวเอง ตอนที่ผมอ่านครั้งแรกนะ ผมรู้สึกเหมือนได้รับการต้อนรับอย่างให้เกียรติ มันมันพิเศษขึ้นมาทันทีเลย
มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนสถานะของผู้ฟังเลยนะคะ จากแค่คนฟังพอดแคสต์ทั่วไป ให้กลายเป็นคนที่กำลังทำสิ่งสำคัญเพื่อตัวเองอยู่
ถูกต้องครับ แล้วก็มีประโยคนึงที่ผมว่ามันสะดุดใจมาก เขาบอกว่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อย คุณไม่จำเป็นต้องรีบแก้ไขมัน แค่อยู่กับมันก็พอแล้ว
อืม ประโยคนี้ดีมากเลย
พออ่านถึงตรงนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกเหมือนมีคนมายกของหนักออกจากบ่าเลยครับ ปกติเวลาเรารู้สึกแย่เนี่ย ปฏิกิริยาแรกคือต้องรีบหาทางออก ต้องรีบจัดการ
ใช่ค่ะ
แต่ประโยคนี้กลับบอกให้เราหยุดทำไมการเริ่มต้นแบบนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นครับ มันเป็นแค่การพูดจาดีๆ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญที่เรียกว่าการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety ลองนึกภาพตามนะคะว่าชีวิตประจำวันของเรามันเหมือนสนามแข่งขัน เราต้องเข้มแข็ง ต้องเก่ง ต้องจัดการทุกอย่างให้ได้ตลอดเวลา
อืม
ความคาดหวังพวกนี้มันสร้างกำแพงหนาๆขึ้นมารอบใจเราโดยไม่รู้ตัวเลย
กำแพงที่บอกว่าห้ามอ่อนแอ
ใช่เลยค่ะ แล้วสคริปต์นี้ก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าที่นี่คุณไม่ต้องสู้ ไม่มีใครต้องเข้มแข็ง ไม่มีใครต้องดีพอ มันคือการประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าที่นี่เป็นเขตปลอดการตัดสิน
อ๋อ
พอไม่มีการตัดสินความกลัวที่จะถูกมองว่าล้มเหลวหรืออ่อนแอก็หายไป กำแพงที่ว่านั่นก็ค่อยๆ ทลายลง นี่แหละค่ะคือเงื่อนไขแรกและสำคัญที่สุดที่จะทำให้คนคนหนึ่ง กล้าพอที่จะหันกลับไปมองความรู้สึกที่เปราะบางที่สุดของตัวเองได้
เข้าใจแล้วครับ เหมือนสร้างกุญแจขึ้นมาก่อน แล้วค่อยพาไปที่หน้าประตู พอประตูบานแรกเปิด สคริปต์ก็แนะนำให้เรารู้จักกับเอ่อตัวละครสำคัญของเรื่องนี้ คือเด็กคนนั้นในตัวเรา ซึ่งวิธีการนิยามของเขานี่ก็เรียบง่ายจนน่าประหลาดใจอีกครั้ง
เขาไม่ได้ใช้ศัพท์เทคนิคอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ เขาบอกว่า Inner Child คือส่วนหนึ่งของเราที่ยังจดจำความรู้สึกในวัยเด็กได้ทั้งหมด แล้วก็ยกตัวอย่างที่มันตรงไปตรงมามาก เช่น วันที่เคยรู้สึกถูกมองข้าม
อืม
หรือวันที่อยากร้องไห้แต่ไม่มีใครถาม หรือกระทั่งความเชื่อที่ว่า ถ้าอยากถูกรักต้องพยายามให้มากกว่านี้ ประโยคพวกนี้มันเหมือนสะกิดโดนแผลเก่าที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่ามีอยู่
สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือการใช้สิ่งที่เรียกว่าภาพเปรียบเทียบหรือ metaphor ค่ะ สคริปต์กำลังทำสิ่งที่แยบยลมาก คือเปลี่ยนสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นปัญหาหรือข้อบกพร่องในตัวเรา
อย่างเช่น ความกลัว ความเศร้า
ใช่ค่ะ ความไม่มั่นใจให้กลายเป็นบุคคลขึ้นมา ซึ่งก็คือเด็กคนหนึ่ง
อ๋อ พอเรามองว่าเป็นคน มันก็ง่ายกว่าที่จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจ แทนที่จะรู้สึกรังเกียจหรืออยากกำจัดทิ้งไป
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เราคงไม่อยากจะตะคอกใส่เด็กที่กำลังหวาดกลัวใช่ไหมคะ เราอยากจะเข้าไปปลอบเขามากกว่า การเปลี่ยนมุมมองนี้มันทรงพลังมาก มันทำให้เราเกิดความเมตตาต่อตัวเองได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วสคริปต์ก็ตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกด้วยประโยคที่ว่า เขาไม่ได้หายไปไหน เขาแค่นั่งเงียบๆอยู่ข้างใน รอให้ใครสักคนหันมาฟัง มันทำให้เรารู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งถูกทอดทิ้งอยู่จริง ๆ
แล้วเขาก็มอบบทบาทให้เราเป็นคนที่จะกลับไปฟังเสียงนั้นเอง
ใช่ค่ะ ประโยคที่บอกว่า แล้ววันนี้คุณกำลังจะเป็นคนนั้นให้กับตัวเอง มันคือการ ทราวเควียน หรือ empowerment คือการมอบพลังคืนให้กับผู้ฟังโดยตรงเลย ไม่ต้องรอให้ใครจากข้างนอกมาเข้าใจ แต่ตัวเรานี่แหละคือคนที่มีพลังที่จะเยียวยาตัวเองได้
พอเราเข้าใจแล้วว่าเด็กคนนี้คือใคร แล้วเราก็พร้อมที่จะเป็นคนดูแลเขาแล้ว สคริปต์ก็เริ่มพาเราเดินทางย้อนอดีตกลับไป ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า guided visualization
การนำทางด้วยภาพในจินตนาการ
ครับ เขาให้เรานึกถึงสถานที่ที่ปลอดภัยในความทรงจำ แล้วเราก็ได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่นั่น
เป็นเทคนิคที่ใช้กันบ่อยในการบำบัดเลยนะคะ เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกปัจจุบันกับความรู้สึกในอดีต
ครับ แล้วคำบรรยายเดี่ยวกับเด็กคนนี้มันก็กินใจมาก เขาบอกว่า เขาคือคุณในวันที่ยังไม่รู้ว่าต้องเข้มแข็งขนาดไหน แต่สิ่งที่ผมสนใจมากๆ คือคำแนะนำที่ตามมา
อือฮึ
เขาบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรตอนนี้ แค่นั่งข้างๆเขา ในโลกที่ทุกอย่างเน้นการแก้ปัญหา การไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ มันดูเอ่อย้อนแย้งจังเลยครับทำไมการเข้าไปนั่งข้างๆเฉยๆ ถึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณของเราที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง ลองนึกภาพเวลาเราเจอเพื่อนที่กำลังเสียใจสิคะ เรามักจะรีบเข้าไปแล้วบอกว่า อย่าร้องไห้เลย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ครับ ก็พูดกันเป็นปกติ
ซึ่งบางครั้งมันกลับทำให้เขารู้สึกแย่ลง เพราะมันเหมือนเรากำลังปฏิเสธความรู้สึกของเขา
เหมือนเราบอกเขาว่าความรู้สึกของเขาผิด
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาการเข้าไปอยู่ตรงนั้น โดยไม่พยายามแก้ไขอะไรเลย คือการสื่อสารที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดนับพัน มันคือการบอกเด็กคนนั้นว่า ฉันเห็นเธอนะ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกของเธอ และที่สำคัญที่สุด ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหน
อ๋อ
มันคือการสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะเยียวยาบาดแผลได้ เราต้องทำให้เขามั่นใจก่อนว่าเรามาดี และเราจะไม่ทำร้ายเขาซ้ำอีก
อืม
การปรากฏตัวอย่างสงบและมั่นคงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง
เหมือนการสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองในอดีตขึ้นมาใหม่ หลังจากที่อาจจะห่างเหินกันไปนาน พอความไว้วางใจเริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว สคริปต์ก็พาไปสู่ขั้นตอนต่อไป คือการเริ่มต้นบทสนทนา ซึ่งประโยคที่เขาแนะนำให้พูดนี่มันเรียบง่ายแต่จุกเหมือนกันนะครับ
ประโยคไหนคะ
ประโยคแรกคือ ขอโทษนะ ที่ฉันปล่อยให้เธอเหงามานานขนาดนี้ และอีกประโยคคือ ขอบคุณนะ ที่เธอพยายามปกป้องฉัน แม้ในวันที่มันยากมาก
อืม
เอาจริง ๆ การพูดขอโทษกับขอบคุณตัวเองนี่มันก็รู้สึกแปลก ๆ อยู่นะครับ โดยเฉพาะการขอบคุณพฤติกรรมบางอย่างในอดีตที่เราอาจจะไม่ชอบมันเลย
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ แต่สองคำนี้มีพลังในการเยียวยาที่มหาศาลมาก คำว่าขอโทษ คือการยอมรับและรับผิดชอบ มันคือการ validate หรือยืนยันว่าความเจ็บปวดที่เด็กคนนั้นเคยรู้สึกมันเป็นเรื่องจริง
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องที่เขาคิดไปเอง การที่มีคนซึ่งก็คือตัวเราในปัจจุบันมายอมรับความเจ็บปวดนั้น มันเป็นการปลดล็อกที่สำคัญมาก
แล้วส่วนคำว่าขอบคุณล่ะครับ มันทำงานยังไง
คำว่าขอบคุณคือการเปลี่ยนมุมมองหรือที่เรียกว่า reframe อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองนึกถึงพฤติกรรมบางอย่างที่เราอาจจะมองเป็นว่า ข้อเสียของตัวเองมาตลอด เช่น การเป็นคนขี้กังวลเกินเหตุ หรือการเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธใคร
ครับ
เราอาจจะเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนั้นมาทั้งชีวิต แต่สคริปต์ชวนให้เรามองใหม่ว่า พฤติกรรมเหล่านั้นมันคือกลไกป้องกันตัว ที่เด็กคนนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเราในวันที่เรายังอ่อนแอ
อ๋อ
การขี้กังวลอาจจะเป็นวิธีที่เขาพยายามทำให้เราปลอดภัย การไม่ปฏิเสธใครอาจจะเป็นวิธีที่เขาพยายามทำให้เราเป็นที่รัก
โห พอคิดแบบนี้แล้ว มุมมองมันเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยโกรธตัวเอง กลายเป็นรู้สึกเข้าใจและอยากขอบคุณเขาขึ้นมาแทน
ใช่เลยค่ะ มันเปลี่ยนจากข้อเสียที่น่ารังเกียจให้กลายเป็นความพยายามที่น่าเห็นใจ พอเราขอบคุณเขาได้ เราก็เริ่มที่จะให้อภัยตัวเองได้ และนั่นคือหัวใจของการสนทนาในขั้นตอนนี้เลยค่ะ คือการรับฟังทุกอย่างโดยไม่ตัดสิน
อืม
ไม่ต้องรีบแก้ต่าง ไม่ต้องรีบสอน แค่เปิดพื้นที่ให้เสียงที่เคยเงียบงันได้พูดออกมาบ้าง
และแล้วก็มาถึงช่วงที่ผมคิดว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดในสคริปต์นี้เลย คือการกอดและการยืนยันคุณค่า
อืม
เขาจะนำทางให้เราจินตนาการว่าค่อยๆ กอดเด็กคนนั้นไว้ แล้วกระซิบถ้อยคำที่เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาใหม่
เป็นฉากที่ทรงพลังทางอารมณ์มาก ๆ นะคะ
มากครับ ประโยคอย่างเธอมีค่ามากแม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ หรือเธอไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว ผมมีคำถามที่สงสัยมากเลยครับว่า แค่การจินตนาการถึงการกอดเนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับเราได้จริงๆเหรอครับ ร่างกายเรารู้ด้วยเหรอว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง
รู้สิคะ และนี่คือส่วนที่มหัศจรรย์มาก สมองของเราในส่วนที่ดูแลเรื่องอารมณ์และความผูกพันเนี่ย บางทีมันก็แยกไม่ค่อยออกระหว่างเรื่องที่เกิดขึ้นจริง กับเรื่องที่เราจินตนาการขึ้นมาอย่างชัดเจน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ การจินตนาการถึงการโอบกอดที่อบอุ่น มันสามารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราตอบสนองได้จริง ๆ นะคะ อาจจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยเกร็งอยู่ก็คลายลง หรือบางคนอาจจะรู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาในอกเลยก็ได้
เหมือนร่างกายเราโดนหลอกแต่เป็นในทางที่ดี
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันคือการใช้พลังของจินตนาการมาสร้างประสบการณ์ทางกายภาพที่ช่วยปลอบประโลมระบบประสาทของเรา ส่วนคำพูดที่ตามมาหรือ affirmations เหล่านั้น มันก็ไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยๆ นะคะแต่มันคืออาวุธที่เข้าไปสู้รบโดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
ความเชื่อหลักด้านลบ หรือ negative core beliefs
หมายถึงความเชื่อแย่ๆ ที่เรามีต่อตัวเองใช่ไหมครับ เช่น ฉันไม่ดีพอ หรือฉันไม่เป็นที่รัก
ถูกต้องค่ะ ความเชื่อพวกนี้มันเหมือนโปรแกรมเก่าๆ ที่ฝังอยู่ในหัวเรามาตั้งแต่วัยเด็ก และมันคอยทำงานอยู่เบื้องหลังการกระทำและความรู้สึกของเรามาตลอด
อืมหืม
ประโยคอย่างเธอมีค่ามากโดยไม่มีเงื่อนไข มันคือการเข้าไปเขียนทับโปรแกรมเก่าอันนั้นด้วยข้อมูลชุดใหม่ ที่เปี่ยมไปด้วยความรักและการยอมรับ
อืมหืม
การทำซ้ำๆ มันคือการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมองทำให้ความเชื่อใหม่นี้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยว่าทุกขั้นตอนมันถูกร้อยเรียงมาอย่างแยบยลมากจริง ๆ ตั้งแต่การค่อยๆ ทลายกำแพงด้วยการสร้างพื้นที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
การเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาให้กลายเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจ การกลับไปสร้างความไว้วางใจด้วยการอยู่ตรงนั้นอย่างอดทน การเยียวยาด้วยการขอโทษและขอบคุณ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคง
ผ่านการกอดและการยืนยันคุณค่า
ครับ
เป็นการเดินทางที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากค่ะ จากการเผชิญหน้า สู่การยอมรับ และจากการยอมรับสู่การโอบกอด สุดท้ายสคริปต์ก็นำเรากลับมาสู่ปัจจุบันอย่างนุ่มนวล พร้อมกับความรู้สึกที่ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
เพราะมีตัวเราเองคอยดูแลเด็กคนนั้นอยู่ข้างใน
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าสคริปต์นี้เป็นเหมือนแผนที่สำหรับการฝึกฝนความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion ที่ชัดเจนและทำตามได้จริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ และข้อความปิดท้ายของสคริปต์ก็สรุปหัวใจของเรื่องนี้ไว้ได้ดีมาก ที่บอกว่าถ้าวันไหนโลกดูหนักเกินไป อย่าลืมว่าคุณยังมีเด็กคนนั้นในใจที่ต้องการเพียงความอ่อนโยน ดูแลเขาให้ดี เป็นการย้ำเตือนว่าเครื่องมือเยียวยาใจที่สำคัญที่สุด มันอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
จากที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ มีอะไรอยากจะฝากไว้ให้ได้ลองไปขบคิดต่อยอดดูไหมครับ
มีค่ะ ดิฉันคิดว่าสคริปต์นี้ได้มอบบทพูดที่งดงามและทรงพลังสำหรับการดูแลหัวใจตัวเองในวันที่เรารู้สึกแตกสลายไว้ให้แล้ว แต่คำถามที่น่าสนใจที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ จะเป็นอย่างไรหากเราไม่รอให้ถึงวันที่โลกรู้สึกหนักเกินไป จะเป็นอย่างไรหากเราลองหยิบส่วนเล็กๆ ของกระบวนการนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน
หมายถึงการดูแลในเชิงป้องกัน แทนที่จะรอซ่อมเมื่อมันพังไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ อาจจะไม่ต้องทำเต็มกระบวนการก็ได้ แค่ลองหยุดสักหนึ่งนาทีระหว่างวันที่วุ่นวาย หายใจลึกๆ แล้วลองถามตัวเองข้างในเบาๆว่า ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เหนื่อยไหม
อืม
หรือก่อนนอนอาจจะลองพูดกับตัวเองในกระจกว่า ขอบคุณนะที่พยายามมาทั้งวัน เธอเก่งมากแล้ว การดูแลเด็กคนนั้นในใจอาจไม่ใช่กิจกรรมพิเศษที่ต้องหาเวลาทำแต่สามารถเป็นบทสนทนาสั้น ๆ ที่เรามีกับตัวเองได้ตลอดทั้งวัน มันอาจจะเพียงการหันกลับมาถามไถ่เขาเบาๆ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว
เป็นข้อคิดที่นำไปปรับใช้ได้จริงและอบอุ่นมากเลยครับ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการพูดคุยที่ลึกซึ้งในวันนี้นะครับ หวังว่าสิ่งที่พวกเราได้สำรวจกันไปจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ